ได้ได้เปิดตัวแต่ครับ คือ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 นักท่องเที่ยวกำลังกำลังกำลังหูข่าว
ครับ ครับ
หลั่งไหลกันเข้ามาพอ
ครับการที่จะมาเที่ยวชมดูนกยูงจะให้จะมาช่วงใดที่เหมาะที่สุดที่นกมันนักที่ว่า
เอ่อถ้าว่าอู้ถึงถึงนกจะนักก็ช่วงอย่างปลายเดือนธันวามกราเนี่ยครับนกจะมีแต่ว่าช่วงเวลาก็คือ เมื่อเช้าก็ควรจะเจ็ดโมงเนาะอย่างอย่างอย่างนี้ก็เจ็ดโมง เจ็ดโมงก็อาจจะได้ดูถึงแปดโมงโชคดีก็จะถึงเก้า ถ้าช่วงแรงก็ประมาณ
ที่ว่าทางนี้มีบริการอย่างพ้องครับ
อ๋อสำหรับอาหารนี่เอาเอาไว้ล่อเวลาที่ว่ามีนักท่องเที่ยวหรือว่ามีแขกจะมามาดูนี่ต้องเอาไว้คือบ่เคยให้ลูกยุงไปโวยล้ำไป
อืม อ๋อ
ก็เป็นประเภทข้าวเปลือกครับ
อืม
ข้าวเปลือกเขานี่แหละ
อันข้อแนะนำเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่จะมาแอวนี่มีข้อแนะนำอย่างบ่ครับที่จะมาอะไรอย่างนี้ครับ
เอ่อสำหรับนักท่องเที่ยวควรจะเตรียมตัวคือคือใส่เสื้อผ้าควรบ่ฉูดฉาดเกินไปเนาะ
ครับ
แล้วก็บ่ควรจะส่งเสียงดัง เราเชื่อฟังเจ้าหน้าที่เวลาว่าเข้าไปดูนกเนี่ยเวลาเนี่ยจุดที่ว่าเปิ้นให้อยู่ตรงไหนก็พยายามให้อยู่ตรงนั้นอย่างเดี๋ยวนี้เลยเลยเข้าไปนู่นมีบางคนคือเราต้องได้ได้เตือน เพราะว่าต่อไปมันจะต้องได้มีรูปแบบมีอาจจะมีป้ายมีสัญลักษณ์บอกให้รู้
อืม ครับ
ว่าช่วงนี้มันเป็นเป็นช่วงที่ว่าเรายัง
ครับจะมีอย่างฝากกับชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างนะครับ เกี่ยวกับอาหารเนี่ยบ่ฮื้อนกยูงนะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่แนะนำด้วยนะครับ
อ่าก็คือให้ขอความร่วมมือไปทางชาวบ้านที่ว่ามีสวนหรือว่าพื้นที่ติดกับแนวป่า บ่ควรจะเอาอ่าอาหารหรือว่าเอาอย่างไปไปล่อนกยูง ฮือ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 ใครอยู่ใกล้สวนตัวเก่าหรือว่าอย่างนั้นเพราะมันจะทำให้